ว้าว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 
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม
ครับผมหลังจากห่างหายกันไม่นาน
พบ ห่างหายนานนะคราวนี้นานมาก ครับผมวันนี้เราเอาอีกแล้วครับผมต้องพูด pattern เดิมๆครับผม
ขอย้ายกินน้ำก่อนขอแห้ง เดี๋ยวร้องเพลงไม่มีเสียง
คุณเล่นกีตาร์ เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทผมครับชื่อคุณฟลิกครับ คุณฟลิกนี่ต้องบอกก่อนคุณเป็นผู้ชายง่ายๆสบายๆ ผมว่าง่ายเกิน
ง่ายเกินไป
ง่ายเกินไป
คุณฟิกเนี่ยนะ
เขา คุณฟลิกเนี่ยเขาเป็นผู้ชายง่ายเกินไป
เอา อะไรฟลิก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 
งุ้งงิงงุ้งงิง
ฟลิกแฟลป
อ่างุ้งงิงงุ้งงิงไอ้คุณทำท่าเร็วๆคุณจะรีบไปไหนวะเนี่ยฮะ คุณจะรีบไปไหนหรือเปล่า
โอ้ยอย่างผมเหรอมีอย่างเดียวแหละ
ไปไหนครับ
ผมไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลย บะแล้วบะแล้ว
ครับ โอเคครับก็เดี๋ยวอ่ะคุณหนุ่มจับกีตาร์ก่อนเออเล่นด้านนี้เออ
คุณนี่ก็ยื่นมุกให้ตลอดเลย
เออ อืมครับเป็นคุณฟลิกครับเออ เขาเป็นผู้ชายง่ายๆสบายๆผู้ชายอารมณ์ดีครับ
ครับ
เขาชอบเพลงนี้เขาเลยอยากให้ผมจัดให้เขา
เพลงไหนเพลงไหนอะ
ชื่อเพลง ชื่อเพลงเอ่ออะไรนะ ฉันอยู่ตรงนี้
ครับเพราะว่า
คือพระในวัดเนี่ย <laughs> ท่านเนี่ยฉันอยู่ตรงนี้นะ
อ่า
เราอย่าไปกวนท่านรอให้ท่านฉันทุยพอแล้วครับผม
ผมรู้สึกว่าตีนเรานี่จะก้าวลงนรกขึ้นวันละสองสามเซนเลยเนี่ย
ครับผมไม่ได้ล้อผมล้อเล่นนะครับ
ครับ
ครับผมเราลองมาฟังเพลงนี้กับพี่ปู Blackhead ครับ ฉันอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการ ถ้าเพื่อทางนั้นทำเธอมอง มน อ๋อ เห็นเธอเสียความรู้สึก ฉันที่รักเธอกว่าทุกคน ก็เสียใจ หากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหมให้ฉัน ช่วยซับน้ำตา ส่งที่ช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง โอ้ ไม่ได้เคยคิดจะแทนที่ใคร ไม่ได้เคยคิดจะแทนที่ใคร แต่จากคนไหนทำเธอทุกข์ทน โอ้ เห็นเธอเสียความรู้สึก ฉันที่รักเธอกว่าทุกคน ก็เสียใจ หากคำว่ารักมันร้ายกับเธอมากไป บอกมาได้ไหม ฉันช่วยซับน้ำตา ส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง ด้วยหัวใจที่เหมือนเดิม ถ้าเธอมีน้ำตา ถ้าเธอมีน้ำตา ถ้าเธอต้องช้ำใจ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันจะอยู่ตรงนี้
เอ๊ะคุณลานาเป็นไรฮะ
เดี๋ยวมานะ
ไปไหนครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้
พอแล้ว
ครับ
ผมผมกินไปแล้วฮะ
ครับผม เมื่อกี้พี่ปูกับ คุณนายคุณลานาก็ได้ จบไปแล้วนะครับ เป็นเพลงที่ใช้พลังปอดเหนื่อยมากนะครับสำหรับคนอย่างผมผมก็ได้ว่ายน้ำทุกวันนะครับ <sighs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราต้องมาจัดเพลงอีกเพลงนึงให้เขาด้วยคุณ
ครับ
เขาขอมาสองเพลงนี่ผมไม่เคยให้ใครสองเพลงเลยนะ
คุณฟลิกเป็นคนแรก
คุณฟิกเป็นคนแรกครับ
ที่ฉันให้ความรัก
ครับและยังปักใจ
ไม่คิดมีคนอื่น
นะครับ
โอ้ยไปต่อไป
เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกเพลงหนึ่งเลยดีกว่าครับเดี๋ยวตอนนี้พวกเราจะไปไหนครับ
โอ้ยโทษโทษ ครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ